อ่า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาสวนหลังบ้านกัน เราจะมาเก็บ มังคุดนะครับ อ่ามังคุดเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บมังคุดกัน ที่ผมบอกว่าจะมาเก็บมังคุดให้ให้ทุกๆท่านได้ ชมกันนะครับ เดี๋ยวมา เรามาเก็บมังคุดกันนะครับ ไปเลยครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาสอยกันนะครับ จริงๆลูกเตี้ยๆก็มีนะครับ ก็มีหลายลูกเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสอยลูกตรงนั้นก่อนนะครับอ่าเรามาสอยกันกินมังคุดกันสดๆนะครับ อ่านี่นะครับ โอ้มันไม่ค่อยเข้าแล้วครับ อ๋อนะครับโอ้อันนี้มันไม่เข้านะครับ มันเต็มแล้ว อ่าเดี๋ยวเราลงมาก่อนนะครับ อ่าน้องน้องแก้มครับเอาลงเลยเอาออกจากนี่เลยครับ นี่นะครับได้มังคุดมาสดๆเลยนะครับมังคุดครับ อร่อยอร่อยนะครับ โอ้ยมันหนักแล้วนะครับโอ้หล่นหล่นพอดีเลยครับใส่ตะกร้าอ่าน้องเอาออกเลยครับ อ่าสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันอีกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวรู้ว่าเราได้เยอะขนาดไหนนะครับ อ่าได้อีกแล้วนะครับ อ่าที่ลูกสาวเก็บมาครับน่าสดๆเลยนะครับ อ่าได้มาอีกแล้วนะครับ อ่าเทเลยครับอ่า อ่าโอเค เอานะครับ จากเราสอยมาได้พักแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเตี้ยๆนะครับผมพามาชมนะครับ นี่ไง ลูกเตี้ยๆก็มีนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับเราก็เด็ดได้เลย นะครับ เราพามาเก็บมังคุดสดๆกันนะครับ โอ้หลายลูกเลยนะครับ อัน อันลูก นี่เลยนะครับหลายลูกเลยนะครับ นะครับ เราไปดูที่เราเก็บมาได้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ามาดูกันเลยนะมาชมกันเลยนะครับ อ้าวนี่ครับ ผลงานที่เก็บนะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับผลงานที่เก็บนะครับ อิ่มสุข Family นะครับก็ มาเก็บมังคุดให้ดูเลยนะครับสดๆนะครับ อร่อยมากนะครับเนี่ย นะครับ เราก็ มากินมังคุดกันสดๆให้เลย อืม อร่อยมาก หวานมากเลยนะครับ นะครับ อิ่มสุข Family ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันจบคลิปนะครับ แล้วก็ อิ่มสุข Family จะพาไปไหนจะทำอะไร ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ